หางหนูเนาะอยู่นี่เนาะ อันนั้นๆ มันติ่งหั่นเด้ เห็นบ่เนาะ
ขุดจน
เด้ๆ
สับ สับโลด
อุ้ย นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
สับอีหยัง
สับเอาโลด บ่สับมันออกได้ ลูกมัน เอาลูกมันน่ะ ลูกมัน บ่แม่นแม่มัน
มันหลาย
ลูกมันเนาะ
ลูกหนู ลูกหนู กัดมือจะได้บอล เออ คือข่อยมันกัดมือนะ
บีบคอตายเลยเหรอ เอาจะได้
เตรียมหลัดนะช่วย มันหลัดแล่นออกเด้อ
เตรียมหลัดเนาะ
ถอยไปอีก ไอ้บอลเจ้าบุดซับเข้าไปนั่นพู้น
ปา โอ้ โตพี่น้อง
ไส
เห็นละก้นมันฮะ
โอ้ โอ้ ผู้
ชมความพยายามได้อยู่
มาพี่น้อง ทีมงานเฮา
ตัวนักมันถึงเต็ม
ทีมงานเฮาพร้อมแล้วได้
อู้ จะมาหมดกระดอกกระเด้นะ
เจ้า
เจ้า
อ่ะ เห็น มากับน้องๆ เนาะมื้อนี้ หลังจากที่มัดข้าวแล้วไป 3-4 ไฮ่ก็เลย เห็นควายหนู เฮาจะมาขุดเบิ่งนะทุกคน มาติดตามลุ้นเบิ่งนำกัน ไปพร้อมๆ กันเลยว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ
อยู่เทิงมันโดดเลย
ถือว่ามีเท่านี้เนาะ
มันเห็นเฮามันก็สิกล้าออกมาติ
ไฟไหม้ บ่แห้งเลย
ยาและเขาก็ยังบ่ได้ออก
ใช่เลย ไม้ยาคิว
เปิดเลย ตอนเราอันนี้นะ
อาหารเด็กอยู่ที่หลอกเป็นยังไงเด็ก
อักเอ้ย สถานที่ก็บ่พอ ใช้ควันคือเบนออก มันลึกปานนั้นเพิ่นว่า เดี๋ยวๆๆ ออกแล้ว
ควัน
ทางพี่ออกแล้ว หักอะลีเวลาควันมันตี ทางนี้คือออกหน่อยแท้วะ
มันกระเพื่อมคักเนาะ
ยุ ยุ คันเอาสีมาใส่แบบแสงสี
เงินมัน
หมุนมาเลยหมวกเรา ลงทุนเอาต่อตั้งแต่กระเสือเรา ลูกนาล้าน ผู้มันดักไปผูก
เออ กูจักแล้ว เห็นแล้วกูขุดตรงนี้
กูเห็นแล้ว
เป็นไดท่านผู้ชม มึงอย่าห้าว คิดจะตีแกงอยู่ หนูอยู่นี่แหละหนู นั่นดิ สองแง่บนทาง แต่เห็นเฮือนมันบ่เฮิง
เห็น
ฮอดเวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดหยัง มุกดาหาร
มุก
เบิ่งมันควัดนะน้อยเดียวเนาะ บ่เท่าควัดปู
<laughs> ลายกว่ามันอีก อ้าว ถึงแล้วชูคุณแมว กองมากองมา
กองมากองมา
พี่น้องตอนนี้ก็ขุดหนูมา คันหน้าครึ่งหนึ่งแล้วหมดครึ่งหนึ่งแล้วคันหน้า ตะเว้น ค่อยๆสิตกเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่มื้อนี้ เอายังขุดกันอยู่ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฮอดฮูดักแล้วนะ คิดว่าใกล้แล้วล่ะ เอาฮอดห้างมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่ามันสิ
ดินก็เปียกเพราะมันกินน้ำแต่พืชเนี้ยน้ำ
เห็นบ่เนาะฮอดห้างแล้วตอนนี้ปุดโลแล้วเตรียมเด้อ
เตรียมเด้อพี่น้อง
เฟืองให้
จกจับเอาเลยเด้อ
จกจับ
เฮ้ยพี่น้องเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
แล้ว โอ้
ใช่
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ได้แล้วยังไม่ลูกมัน
เดี๋ยว
โอ้โต อีกเล็กพี่น้องอีกเล็ก มีกี่หูวะอ้าวมีสองหูด้วยพี่น้องนี่
สองหูบ่
หูหนึ่งไปหูหนึ่งครับพี่
เฮ้ย
ไม่ตายก็ข้างหน้ากู
ตา
เฮ้ย
เอามา
บัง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 
มาพี่น้องกินตำหู
มากินตำหูหนาหูหนูนี่เลย มึงไล่ได้ก่อนสิคำ
เหรอ
แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดอัน อาหารว่างมาให้
โอ้มะกอกชั้นดีเลยว่ะ บ่ได้แก่ข้าว เจอตำบักหุ่ง
คำใหญ่
ป้าจ้ะมันถึงกินไว้ขา
ว่าคลิปตามกินตำหุ่งตอนคลิปแรก
ฮะ
คลิปแรกกินตำหุ่งจ้ะ
แม่น
ถ้าก็เห็นคลิปนี้
หมดไร
ม่วนเลย
เงียบเขา
เสียดายแต่น้อยเนาะ
ขกนั่นอยู่นะ
มันไปคก
มอนามาพอดี
มา พอดีเลย
พอดี
เบิดเลยเนี่ย
มาทางถ้วย มาขุดหนูนี่
เบิดแล้ว
ขุดหนูได้นี่นะมาเบิ่งดู ในพานหนูได้พี่น้องเอ้ยพูดนี่ได้ มาน้ำหลังหากะมาแต่มัดเข่าหน้าข้างๆเนาะมาแต่ซอยกับเจ้า วันนี้เพิ่นมาเด้อ มาเบิ่งวิเคราะห์หูหนูเลย
เป็นแดงห้ำเขาก็ได้ดอกพี่น้อง เป็นลงอาคม
เบิ่ง ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ลีกหน่อย เออหมด
หางหนูเนาะอยู่นี่เนาะ อันนั้นๆมันติ่งกันดิ เห็นบ่เนาะ
ขุดจน
เด้ๆ
ซับซับลูก
อุ้ยนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ซับอีหยัง
ซับเอาโลด ซับมันออกได้ ลูกมันเอาลูกมันนะลูกมันบ่แม่นแม่มัน
มันหลาย
ลูกมันเนาะ
ลูกหนูลูกหนูกัดมือจะได้บอลเออคือข่อยมันกัดมือนะ
บีบคอตายเลยเหรอ เอาจะได้
เตรียมหลัดนะช่วยมันหลัดแลนออกเด้อ
เตรียมหลัดเนาะ
ถอยไปอีก
ไอ้บอลเจ้าบุดซับเข้าไปนั่นโห น่ะมือจะบาดหนูกัด
ใช่
หนูน้อยนะลูกมัน
หนูใหญ่
หนูน้อยไปใส่เบิ่งดูผู้เบิ่งหน้า
หางมันแน่
เห็นบ่
ตัวน้อยตัวใหญ่
เจ้าจะซับเข้าไปได้ไหมซับแต่หางมันสิ ปลา
โอ้โตพี่น้อง
ใส่
เห็นละกดมันฮะ
โอ้ โอ้ผู้
จมความพยายามได้เหรอ
โอ้
แม่ม่าน
แม่ม่านเฮ้ย
บอสแขวมันนะ
ซับค่อยได้จนยิง มันเอา
บ่ใหญ่ไปได้นี่
มันเอาใหญ่กว่านี้
บ่ได้ใหญ่ก็คะแนนมันได้อะนะ
บ่จับแมวก็ซ้ำกับแมว
ขี่มัน หมดตัวเดียวนี่บ่เฮ้ย
ขุดบางตี้ยังทำอยู่นี่
ตัวเดียว
คู่นี่
ตัวเดียวเดี๋ยว
งูมันทองเบง
หนูแม่ม่าน
ถือว่าสมความพยายามเนาะ
ยังดู
นี่
แม่ม่าน
ไอ้เจ้าเขาได้หน้าโน้ตใหญ่กว่านี้
โลเลย
นี่น้อยนะกันนี่
เฮ้ย มีดิน
ท้องอะไรมัน
ปล่อยแล้วนะ
ปีแห่งมันหนู
ไปปิ้งกินก่อนจังเมื่อ
ไป
ไป
เดี๋ยวเราจะใส่แห้วไว้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้หมูมีบ่
มี
เอาเลย
มีมันต้องไปนำกันน่ะหนูนี่ไป
มันก็แยกไป
โลเลย
บ่แย่เชื่อกูนี่
แล้วแต่
เป็นไงก็ใส่ไว้เผื่อเนาะใส่แห้วเฮาดิ มาละมาสองหลัง
พอดีละพอดีละพอดีแล้วสำหรับผมมันออก
ช้อนสองบ่
สองเดียวพอนะโอ้ย
ดังหนึ่ง
ใส่มามันเด้อ
ใส่ก็ได้นะสองหลังอ่ะ
ใส่ยังบ่มาโทรหามันเด้อมาเนาะแม่ลวดนี่ลวดหนูนี่
โอเคพี่น้องเอ้ยหลังจากขุดหนูก็จนค่ำได้หนูตัวเดียวเดี๋ยวเฮากับทีมงานสิพาไปปิ้งกิน ไปติดตามเบิ่งนำกัน
แม่นนะ มีหยังคือไดโนเสาร์ เล่าบ่ <laughs> มีผู้รับใช้อีก เบิ่งความอบอุ่นของครอบครัวเนาะ ลูกก็เต็มใจซอยเนาะ ซอยพ่อเนาะพ่อก็แอบเขินอยู่นิดๆเนาะ <laughs> เด้จะซอยความเขินไว้บ่ไหวจนว่าจนแคกๆๆนะ เราบอกว่าเราห่วงพ่อเรา
บัง
เราเลยมาบังกล้องเราอะ บังหนูแทน
มาพี่น้องเอ้ย
ปีกให้กินใส่กระตาก
หนูก็ใกล้สุกเลยเนาะ
เข่าเสือแจกเลยนะท่าน
เขาได้
อันนี้คือทีมงานทากินของเฮาเนาะ หลังจากกินข้าวแล้วก็สิได้แยกย้ายกัน
ศึกนักกินซีซั่น4
มาพี่น้องทีมงานเฮา
ตัวนักขึ้นถึงเต็ม
ทีมงานเฮาพร้อมแล้วได้
อู้จะมาหมดกระดอกกระเด้นะ
อ่ะเห็น
นี่
หนังกรอบๆเนาะ
ตำหุงนำเด้อ
ตำแตงมั้ย
เออตำแตง โอ้
สูนี่
สมความรอคอย
โอ้แสบขนูเลย
มึงจะกินหรือว่าคุณหนู
แซ่บ
ขอคำคมหน่อย
เออ
ของพระองค์
ยาวเขานะ
เขาดึงโทรศัพท์
มัน เจ้า
ปลา
เจ้า
หนังมัน
มาไหม
ขาตุน
มาไหมมัน กำลัง เก้อมาไหมเก้อ
โอ้สินแบบสุกคักๆอะไรมีแบบนี้
เลยพี่น้องเนอะ สุกคักขนาด
ตัวได้ผู้ชุกอะจะไปย่างเพิ่มอีก
มีใครอยากกินจับมันกินเอง
เมย์กินตับหนู
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ทำงูก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ตับมันนะ
ตับหนู
นี่กินตับมันนั่นเอง
หมอนี่เนี่ย กูเห็นให้เบิ่ง
แล้ว
ขนาดไปเลยก็โฮมโฮมห้างโอ้ยตาย นั่นแหละเนาะ
ชุกชุกชุกนำเบิด
โอ้ยจุ่มซ้ำ